สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Kawasaki Z900 SE นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2019 รุ่นปีผลิต 2019 นะครับ สีแดงเทาตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น Special Edition นะครับ หรือว่า SE นะครับ มีของแต่งสวยๆนะครับ รอบคันเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ ไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ ใครสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้นะครับ คันนี้รถสวยมากๆนะครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 7,600 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ สมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ผมนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Z900 SE นะครับ จดปี 2019 รุ่นปีผลิต 2019 ราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้โปรเร้าใจเช่นเคยนะครับ วันรับรถจ่าย0บาททำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันครับ เลขไมล์เพียง 7,600 โลฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Z900 SE สภาพสวยๆ คันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ